เจอกันยามเช้า ยามเช้าหรือยามสายไม่รู้ ยามสายแล้วมั้งเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็วันที่ 11 พี่น้อง วันที่ 11 ก็บรรยากาศพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ อยู่มุกดาหารนี่ โอ้ย นี่ สงสัยฝนสิตกพี่น้องเอ้ย แต่ก็ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวรอลุ้นกันนะเนาะ เพราะว่าไอ้กรมอุตุเพิ่นก็บอกว่าฝนจะเข้ามาวันที่ 12 ส่วนวันนี้วันที่ 11 นี้ก็อาจจะเป็นบางพื้นที่ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร ฝนมันก็อยู่ที่ลมอะเนาะ ระบบลม ถ้าลมตรงไหนที่มันปะทะกัน ลมที่ไหนมันเบียด มันอุณหภูมิสัมผัสมันได้ มันก็สิเฮ็ดให้ฝนตก แต่ว่าวันที่ 12 มื้ออื่นนี่เขาว่าตกแท้ๆ แต่ก็เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นเพื่อ เขาเรียกว่าอะไร คือการคาดการณ์ การพยากรณ์มันก็มีผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ คือว่าแหละ เราก็ดูเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทาง ก็อย่าไปเชื่อ 100% แต่ก็เพื่อเป็นแนวทางอะไรพี่น้อง เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร คือเกษตรกรเรามันยึดโยงกับธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาก็ต้องอ้างอิงจากธรรมชาตินะเนาะ เราไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร เฮาเป็นเกษตรกรน่ะ เราไม่ได้อ้างอิงกับเขาเรียกว่าอะไร เศรษฐกิจอย่างอื่น เศรษฐกิจของเกษตรก็คืออ้างอิงกับธรรมชาติ แม่นบ่ เพราะว่าธรรมชาตินี่มันควบคุมไม่ได้ ควบคุมยาก เพราะฉะนั้นเฮาก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิมา <coughs> ให้เบิ่งตัวอย่างพี่น้อง ให้ดูตัวอย่างของการปลูกยูคาพี่น้อง ปลูกยูคาใส่คันนา อันนี้ก็เป็นไอ้นาของพี่สาวของผมเองนั่นแหละ ก็เขาสิกำจัดออกพี่น้อง เขาจะกำจัดออก ก็คือว่าล่ะ คือคันนานี่ ถ้าเขาเรียกว่าอะไร ถ้ามันเล็ก ถ้ามันเล็ก หรือว่าไอ้ต้นไม้นี่พอมันใหญ่ไป พอมันโตไปเนี่ย ถ้าเราปลูกผิดวิธีการ หรือว่าปลูกไม่ถูกสุขลักษณะของมันนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง ว่าง่ายๆ คือมันหงำนาพี่น้อง มันหงำนา แล้วมันสิเฮ็ดให้ข้าวตรงนี้น่ะ <coughs> ล้ม แล้วก็ข้าวไม่งาม ดินเสื่อมพี่น้อง พี่สาวผมก็เลยว่าสิอยากกำจัดออกพี่น้อง อยากกำจัดออก เพิ่นบอกว่าสิให้มาตัด ให้มาตัด ตัดออกเลย เพราะว่ามันบ่งามพี่น้อง คือ ใครจะบอกว่าปลูกยูคาแล้วนี่ ดินมันไม่เสื่อม หรือว่ามันไม่มีผลอะไรกับดินนี่ อันนั้นก็แล้วแต่เขาพี่น้อง แต่จากประสบการณ์นะ ที่ผมปลูกยูคามานะ คือ <coughs> ดินมันจะแห้งแล้งพี่น้อง ดินมันสิแห้งแล้ง มันก็อาจจะเป็นเพราะว่ายูคานี่ ผมว่ามันเป็นพืชที่ดูดน้ำเยอะพี่น้อง มันใช้น้ำเยอะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าพืชอย่างอื่นนี่ มัน พี่น้องสังเกตดูเลย ไอ้ตรงไหนที่มันไม่เคยแห้งแล้งนี่ พอปลูกยูคาไปแล้วนี่ มันเหมือนแห้งแล้งนะพี่น้อง พี่น้องสังเกต พี่น้องเคยสังเกตบ่ มันส่วนมากมันจะเป็นแบบนั้นพี่น้อง แล้วอีกอย่างนี่ พอพื้นที่มันแห้งแล้งนี่ พวกจุลินทรีย์ พวกจุลินทรีย์ พวกอินทรีย์อิหยังซุมนี้มันก็ พอมันแห้งแล้งมันก็อยู่ไม่ได้แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าอินทรีย์หรือว่าไอ้พวกจุลินทรีย์ซุมนี้มันจะอยู่กับความชื้น พอดินบริเวณที่ไอ้ต้นยูคาที่เขาไปปลูกอยู่เนี่ย มันมีความแห้งเนี่ย มีความแห้งแล้งเนี่ย พวกจุลินทรีย์เนี่ย มันก็อยู่ไม่ได้ พอมันอยู่ไม่ได้เนี่ย มันก็ทำให้ดินเนี่ย มันเขาเรียกว่าดินมันเสื่อมพี่น้อง เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร ดินนี่ ไอ้หลักวิชาการเขาเอิ้นว่าดินมันต้องมีชีวิต มันต้องมีจุลินทรีย์ มีไส้เดือน มีต่างๆนะพี่น้อง มีสิ่งมีชีวิตต่างๆอยู่ในดิน มันถึงจะทำให้ดินสมบูรณ์ แต่ทีนี้พอดินมันแห้งแล้ง หรือว่าดินมันขาดน้ำเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์ หรือว่าพวกจุลินทรีย์นี่ มันก็หายไป พอมันหายไปเนี่ย มันเหลือแต่ดินเนี่ย มันก็เลยทำให้ดินในบริเวณที่ปลูกยูคาเนี่ย มันก็เลยมีความ เขาเรียกว่าอะไร ไม่สมบูรณ์ มันเหมือนว่าปลูกยูคาแล้วเนี่ยทำให้ดินเสื่อม มันมีส่วนนะผมว่า ถามว่าไอ้ <coughs> ต้นยูคาเนี่ยมันทำให้ดินเสื่อมเลยไหม มันก็ไม่ 100% พี่น้อง แต่ทีเนี้ยระบบของมัน ระบบของการเจริญเติบโตของไอ้ต้นยูคาเนี่ย คือมันดูดน้ำพี่น้อง มันดูดน้ำเยอะ พอมันดูดน้ำเยอะเนี่ย ดินมันจะแห้งพี่น้อง ดินมันจะแห้งแล้ง พอดินแห้งแล้งเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไร คือทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรพี่น้อง ทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรหมุนวนน่ะ คือถ้ามันขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ย มันก็จะกระทบทั้งระบบ ก็อย่างเช่นปลูกยูคาแล้วเนี่ย มันขาดน้ำ เพราะว่ายูคามันดูดน้ำไปหมด มันก็เฮ็ดให้ระบบอื่นน่ะหยุดชะงัก แล้วก็ทำให้ดินเสีย มันก็แบบนี้แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ใครที่คิดจะปลูกยูคาใส่คันนา กะพิจารณาเบิ่งดีๆ พี่น้อง พิจารณาดูดีๆ ระบบ เขาเรียกว่าอะไร ระยะยาวพี่น้อง มันระยะยาว <coughs> แต่ถามว่าปลูกอย่างอื่นได้บ่ มันปลูกได้หมดซุอย่างหั้นแหละพี่น้อง แต่เฮาต้องเบิ่งความเหมาะสม ดูพื้นที่เฮานั่นแหละ คืออย่างปลูกยูคาแบบนี้ถามว่ามันสร้างรายได้ไหม มันสร้างรายได้พี่น้อง แต่เฮาต้องเบิ่งความคุ้มค่าว่า อย่างสมมุติว่าเหมือนปลูกอันเนี้ย ปลูกยูคาใส่คันนาแบบเนี้ย ถ้าเราคิดว่าเราตัดยูคาขาย มันก็คุ้มค่าอยู่ แล้วก็ปลูกข้าวเนี่ย มันก็พอได้อยู่ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แบบนั้นก็ปลูกได้พี่น้อง แต่ทีเนี้ยถ้าเรามาพิจารณาดูแล้วว่า ปลูกยูคาไปแบบเนี้ย มันเฮ็ดให้ข้าวมันเสียหาย ทำให้ข้าวมันล้ม หรือว่าทำให้ดินมันไม่ดี แบบเนี้ย เฮาก็พิจารณากำจัดออกก็ได้พี่น้อง มันคือเหมือนที่ผมบอกนั่นแหละ คือเฮ็ดเกษตรมันไม่มีผิด มันไม่มีถูกพี่น้อง มันอยู่ที่ความเหมาะสมว่าเราจะเลือกเอาแบบไหน บางคนอาจจะบอกว่าปลูกยูคาก็ดี มันก็มีรายได้แม่นบ่ล่ะ อันนี้สำหรับบางคนที่เขาพูด มันก็ถูกไงพี่น้อง มันก็มีรายได้ เพราะว่าดีกว่าปล่อยคันนาให้มันร้างใช่ไหม มันก็ถูก แต่มันก็ต้องอยู่ที่ความคุ้มค่า และก็ความชอบ แม่นบ่ เพราะว่าบางคนนี่อาจจะบอกว่า ไม่เป็นไร ฉันขาดทุนก็ไม่เป็นไร ฉันชอบ ฉันรัก ฉันทำแล้วมีความสุข น่ะ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่วัตถุประสงค์พี่น้อง วัตถุประสงค์ของแต่ละคน แต่ทีเนี้ยคือคลิปนี้ก็มายกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งว่า ปลูกยูคาใส่คันนานี่ มันทำให้ดินเสื่อม อันนี้มีผลแน่นอนพี่น้อง ทำให้ดินเสื่อม ทำให้มันบริเวณเนี้ยมันแห้งแล้ง มันมีส่วนพี่น้อง เพราะว่า คือประสบการณ์นะพี่น้อง ประสบการณ์ตรง เพราะว่ากะคือว่าเราทำนาติดกันแบบนี้ กับผมก็เห็นประจำเนี่ย มันแบบเนี้ย เขาตัดไปน่าจะ 3 ปีแล้วมั้ง 3 ปีแล้ว อันนี้มันขึ้นงอกมาใหม่ อันนี้เป็นตอสองนี่พี่น้อง เป็นตอสอง เขาก็อยากให้กำจัดออก เขาว่ามันถ้าเอาไว้นานไปมากกว่านี้นี่ ดินอาจจะเสียไปมากกว่านี้ เขาก็เลยให้กำจัดออก พุ้นน่ะ ทางพุ้นก็เยอะพี่น้อง เดี๋ยวพาให้เบิ่ง <coughs> อีกอันหนึ่งพี่น้อง ถ้าจะปลูกต้นไม้ใส่ไอ้คันนานี่ พยายามปลูกตามแนว เขาเรียกว่าแนวตะวัน แนวดวงอาทิตย์ คือจั่งแบบเนี้ย เหมือนดวงอาทิตย์ขึ้นทางเนี้ย เราก็ปลูกตามแนวแบบเนี้ย เห็นบ่ เฮาอย่าปลูกขวางแบบนี้พี่น้อง เนี่ย อันนี้คือปลูกขวาง ปลูกขวางดวงตะวัน แบบเนี้ยคือ มันสิบดบังแสงแดดทั้งนาสองฝั่งเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ข้าวบ่งามพี่น้อง อันนี้มีส่วนนะพี่น้อง คือระบบการเจริญเติบโตของพืชนี่ มันต้องมีดิน มีน้ำ มีดิน มีน้ำ มีแสงเนี่ย สามหัวใจหลักคือ ดิน น้ำ แสงเนี่ย อันนี้คือสำคัญเลย บางทีนี่ ดินดี แต่ว่าแสงน้อย ต้นไม้ก็ไม่งาม บางทีเนี่ยแสงเยอะ แต่ว่าดินไม่ดี ต้นไม้ก็บ่งาม บางทีมีทั้งแสง มีทั้งดิน แต่ว่าขาดน้ำ เป็นพื้นที่แห้งแล้ง พืชก็ไม่สวยอีก เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันสามตัวนี้พี่น้อง มันจะ เขาเรียกว่า มันเป็นห่วงโซ่ มันเป็นห่วงโซ่ เว้าพูดไทยเนาะ บ่แข็งแรงพี่น้องเอ้ย <laughs> อาจจะฟังอาจจะอันนั้นหน่อยเด้อพี่น้อง อาจจะไม่ไพเราะเสนาะหู เพราะว่าก็มี FC กับเพิ่นบอกว่าให้พูดไทยแหน่ เพิ่นว่า อย่าเว้าแต่อีสานหลาย เพิ่นว่า ก็แบบนี้แหละพี่น้อง ผมเป็นคนอีสานแต่กำเนิดนะเนาะ ไม่ใช่คนกรุงเทพนะเนาะ <laughs> ก็พูดอาจจะตกไทยตกลาว ตกอันนั้นแหน่ ก็ไม่ว่ากันนะเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง พิจารณาดูเอา หลักการปลูกพืชให้มันโต ให้มันต้นใหญ่ ให้มันสมบูรณ์นี่ สำคัญมีสามหลัก คือที่ผมยกตัวอย่างก็คือ ดิน น้ำ แสง คือต้องสมดุลกันพี่น้อง สามอย่างเนี่ย ดิน น้ำ แสงเนี่ย แสงน้อย พืชก็ไม่โต น้ำน้อย พืชก็ไม่โต ดินไม่มีความอุดมสมบูรณ์ พืชก็ไม่โต พืชก็ไม่โต เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องบาลานซ์กันพี่น้อง เหมือนที่ปลูกหลายๆ อย่างนั่นแหละ ว่าทำไมมันไม่โต เราต้องหาสาเหตุพี่น้อง ต้องดูสาเหตุว่า เฮ้ย ระยะการรับแสงของมันเนี่ย มันเพียงพอไหม ถ้าแสงเพียงพอ มาดูดิน ดินอุดมสมบูรณ์ไหม ดินมีแร่ธาตุสารอาหารไหม ถ้าดูดินแล้วดินโอเค ก็เอามาดูน้ำ แต่ละปีหรือว่าแต่ละเดือนแต่ละวันเนี่ย น้ำที่ฝนที่ตกมาเนี่ย มันเพียงพอไหม หรือว่าน้ำมันน้อยเกินไปไหม มันสมดุลกันพี่น้อง การ เขาเรียกว่าอะไร การนำสารอาหารหรือว่าแร่ธาตุไป เขาเรียกไปหล่อเลี้ยงของต้นไม้เนี่ย คือมันเป็นระบบดูดน้ำขึ้นจากข้างล่าง แล้วก็ไปคายน้ำออกทางใบ มันจะหมุนวนอยู่อย่างนี้นะพี่น้อง คือถ้าวันไหนแดดๆ ต้นไม้มันก็จะคายน้ำ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการหมุนวนพี่น้อง เกิดการหมุนวนของระบบอาหาร นี่แหละมันถึงสมดุลกันว่า ต้องมีแสงให้เพียงพอ ต้องมีน้ำให้เพียงพอ ต้องมีดินที่อุดมสมบูรณ์ สารอาหารที่อุดมสมบูรณ์ เห็นบ่ มันสำคัญ หัวใจหลักสามตัวนี้มันต้องหมุนวนกันพี่น้อง มันสิขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้ ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ย คือพืชของเราหรือว่าต้นไม้ของเราเนี่ยจะแคระแกร็นทันทีเลยพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง กับบรรยากาศทุ่งนา ฝนสิตกหรือบ่ตกก็บ่รู้นี่ โอ้ย โอเค ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟังพี่น้อง ไม่มีสาระอะไรมากมาย ประมาณนี้